เอ็มบัปเป้จ่ออำลาเปแอสเช สื่อดังนะคะ รายงานว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงเลือดน้ำหอมจ่ออำลาปารีสนะคะ เอ็มบัปเป้นะคะกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสนะคะ เตรียมย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นเวลา1ฤดูกาลนะคะ ก่อนย้ายร่วมทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะคะ เป็นที่เข้าใจกันว่าเอ็มบัปเป้นะคะ ตัดสินใจที่จะไม่ขยายสัญญากับเปแอสเชนะคะ แทนที่ของเดิมที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะคะ ซึ่งทำให้เปแอสเชนะคะกำลังพยายามอย่างหนักที่จะปล่อยเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ดีกว่าที่จะรอเสียไปแบบฟรีๆนะคะ แล้วพวกเขาตอบรับข้อเสนอ 300 ล้านยูโรนะคะ จากอัลฮิลาลนะคะ แล้วแต่ตัวนักเตะปฏิเสธที่จะไปค้าแข้งที่ซาอุอาระเบียนะคะ อันนี้ก็เป็นรายงานแค่ แต่ยังไม่มีออกมาแบบเป็นทางการนะคะ อันนี้อาจจะมีข่าวแว่วๆมาก่อน ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องจี้จุดบอลไปด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะ